สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการกายภาพบำบัดประจำบ้านโดยสภากายภาพบำบัดนะครับ แต่ก่อนที่เราจะพูดคุยถึงหัวข้อในวันนี้นะครับ ผมขอเป็นตัวแทนนะครับในการกล่าวคำอาลัยนะครับผม ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมส่งเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงสู่สวรรคาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ครับผมก็ขออนุญาตกลับเข้าสู่หัวข้อของเราในวันนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่ายังคงน่าสนใจมากๆครับเพราะวันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของไขข้อสงสัยดูอย่างไรลูกน้อยมีพัฒนาการล่าช้าไม่สมวัยนะครับก็น่าจะตอบคำถามของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่มากได้เลยนะครับว่า อาการที่ลูกของเราหรือพัฒนาการที่ลูกของเรามีปัจจุบันเนี่ยมันช้ากว่าปกติหรือเปล่าหรือว่าเราอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและแน่นอนครับว่าวันนี้เราได้เกียรติจากวิทยากรคนพิเศษนะครับกายภาพบำบัดวนัสนันท์อรุณโชติครับผมนักกายภาพบำบัดในเด็กครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะคุณกรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากอาจารย์กับพัฒนาการของเด็กนะครับผมและเพื่อเข้าประเด็นเลยนะครับผมขออนุญาตถามประเด็นแรกเลยครับอาจารย์ว่าพัฒนาการของเด็กครับจริงๆแล้วเนี่ยมีความหมายหมายถึงอะไรแล้วแต่ละช่วงวัยครับเด็กควรจะทำอะไรได้บ้างครับอาจารย์
ค่ะ ก็ปกติเวลาที่คุณพ่อคุณแม่นะคะจะเป็นมือใหม่หรือว่าเคยมีลูกมาแล้วอะค่ะเราก็อาจจะหาข้อมูลได้นะคะว่าพัฒนาการตามวัยอะควรจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบไหนอย่างเช่น
ครับ
หมออาจจะบอกว่า2เดือนต้องชันคอได้อย่างเงี้ยค่ะข้อมูลพวกนี้ค่ะก็จะเหมือนเป็นเหมือนเป็นบันไดให้เรารู้ว่าอายุประมาณเท่าไหร่ควรจะทำอะไรได้นะคะเดี๋ยวพี่ขอให้เอาตัวสไลด์ขึ้นนิดหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่ารูปแบบตามวัยที่เราเห็นในตามรูปเนี้ยค่ะมันเป็นรูปแบบที่คนโดยทั่วไปสมมติจับเด็กมา
ครับ
1,000 คน 10,000 คนนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะมันไม่ใช่แปลว่าทุกคน2เดือนปุ๊บจะต้องยิ้มได้นะคะบางคนก็จะมีช้ากว่านี้หน่อยหนึ่งหรือว่าเร็วกว่านี้หน่อยหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่า
ครับ ครับ
พัฒนาการเป็นสูตรสำเร็จนะคะเพราะว่าพัฒนาการจริงๆแล้วมันมีหลายมิติค่ะ
อ๋อ
อย่างเช่นเป็นมิติของการเคลื่อนไหว ของการใช้ร่างกายนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นการลุกขึ้นนั่งได้ การคลาน การยืน การเดิน อันนี้เราน่าจะคุ้นนะคะ คนส่วนใหญ่
ครับ
จะเข้าใจแล้วก็พอจะอนุมานได้ แต่ก็จะมีพัฒนาการด้านความคิดนะคะ วิเคราะห์ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ความเข้าใจนะคะ แล้วก็การ แก้ปัญหาต่างๆที่เด็ก
ครับ
จะสามารถทำได้ อีกส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าเป็นพัฒนาการด้านภาษานะคะ ลูกจ้องหน้าเราไหม ลูกมองตามเราไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ภาษาในการตอบโต้อย่างไร อย่างเงี้ย ก็เป็นส่วนหนึ่งของพัฒนาการเหมือนกัน
อา
อีกส่วนหนึ่งเด็กก็จะมีพัฒนาการด้านการอารมณ์นะคะการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น
ครับ
ความรู้ความนึกคิดนะคะ สื่อสาร แต่ว่าเป็นในเชิงของการสร้างความสัมพันธ์นะคะ เรื่องของสังคม เพราะมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเนาะ เราก็ต้องใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น
ครับ
แล้วก็มีพัฒนาการอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งมันจะค่อยๆเรียงตามลำดับมา ก็คือเรื่องของกิจวัตรประจำวัน น้องทานข้าวเองได้หรือยังนะคะ น้องใส่เสื้อผ้าเองได้หรือยัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความสามารถในการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันนะคะ
อา
เดี๋ยวลองเปิดไปสไลด์นะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ 9 เดือนเราก็อาจจะดูนะคะว่า อ๋อ น้องเริ่มนั่งได้โดยที่ไม่มีใครช่วย support นะคะ
ครับ
หรือเอามือจับของเล่นมาชนกัน แต่พอ 12 เดือนแทนที่จะเป็นมืออย่างเดียว มันเริ่มจะเป็นปลายนิ้วอย่างเงี้ยค่ะหรือน้องอาจจะมือ
อา
bye bye หรือว่า 12 เดือนมันจะแปลว่ายืนขึ้นได้นะคะ เริ่มมีการใช้ภาษา
ครับ
ภาษาที่น้องใช้ก็จะเริ่มเป็นเขาเรียกอวัจนภาษา นะคะ
อืม
คือ
ครับ
ไม่ชอบแต่อาจจะยังพูดคำว่าไม่ยังไม่เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ
แล้วแต่เลยนะคะ แต่ละช่วงวัยก็จะมีความพัฒนาการที่แตกต่างกัน พอ 15 เดือน 12 เดือนถึง 15 เดือนก็จะเริ่มเดินได้นะคะ แล้วก็ 18 เดือนก็จะเริ่มใส่เสื้อผ้าเองได้
อืมครับ
ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็สามารถ เดี๋ยวนี้มันก็จะมีแอปที่เราจะสามารถเขาเรียกว่าติดตามการเคลื่อนไหว ติดตามพัฒนาการของลูกเราได้นะคะ ค่ะ
ครับ อาจารย์ทีเนี้ยมาถึงอีกหนึ่งประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจครับ มันจะมีสัญญาณเตือนพัฒนาการล่าช้าไหมครับคืออยากให้อาจารย์ช่วยเล่าว่าอะไรที่ถือเป็นสัญญาณเตือนสำคัญนะครับว่าพ่อแม่เนี่ยควรสังเกตยังไงว่าลูกของเราเนี่ยเริ่มมีพัฒนาการที่ล่าช้ากว่าปกติครับ
ค่ะ เวลาเราดูเรื่องของพัฒนาการอย่างเมื่อกี้ที่พี่อธิบายเป็นเรื่อง checklist ใช่ไหมคะ ตอนนี้
ครับ
น้อง2เดือนละ แต่เราจะต้องรอไปจนถึงน้อง6เดือนเพื่อจะบอกว่าเอ๊ะน้องนั่งได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยมันอาจจะช้าไปที่คุณพ่อคุณแม่เอ๊ะ
ครับ อืม
มันใช่ไหมนะแต่มันเหมือนเราต้องไปรอดูว่าเอ๊ะเขาทำได้หรือเขาทำไม่ได้ แต่บางครั้งเราจะมีอีกวิธีหนึ่งค่ะที่จะช่วยดูนะคะพี่ขออีกสไลด์หนึ่งนะคะ
อา
ในเนี้ยมันจะมี list ยาวๆเลยว่า2เดือนมีอะไรบ้างนะคะยาวๆเนาะ
อาครับ
บางทีเราก็อาจจะอุ๊ยน้องถ้าน้องข้ามไปอยู่ในกล่องที่เป็นแบบของเด็ก6เดือนสมมุตินะ
ครับ
มันก็เยอะเกินไปสมมติเด็ก6เดือนแล้วมีบางส่วนน้องไปทำของเด็กปีหนึ่งบ้างไอ้อย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้สบายใจว่า อ๋อบางอันเนี่ยพัฒนาการเกินวัยเพราะฉะนั้นอันนึงพัฒนาการ ล่าช้านิดหน่อยคุณพ่อคุณแม่อ๋อมันมีหลายมิติเราอาจจะไม่ต้องกังวลใจมากยิ่งเรามีข้อมูลเท่าไหร่
อา
ก็จะดี อีกส่วนหนึ่งมันอยู่ที่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องทำได้ทำไม่ได้ถ้าคุณพ่อคุณแม่สังเกตว่าเอ๊ะ
ครับ
ทำอย่างไรคราวนี้ concern ความกังวลของเราอะค่ะ มันอยู่ที่ว่าเฮ้ยน้องทำแปลกๆนะดูไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็เราอาจจะดูอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นการนั่งเดี๋ยวพี่ขอเปิดขออนุญาตโชว์ให้ดูอีกสไลด์หนึ่งนะคะ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเราจะดูว่าเอ้ยพออายุสมมติการเรื่องของการ ควบคุมศีรษะอย่างเงี้ยค่ะตอน 2เดือนการควบคุมศีรษะควรจะเป็นแบบไหน
ครับ
และ6เดือนเฉพาะดูเรื่องคออย่างเดียวอะควรจะเป็นแบบไหนพอ9เดือนเป็นแบบไหน10เดือนเป็นแบบไหนเหมือนเราแยกทีละชิ้นส่วนนะคะ
ครับ
หรือพี่พูดเรื่องของการยืนเราบอกว่ายืนได้ตอน12เดือนก็จริงแต่ตอน2เดือนหรือตอน4เดือนถ้าเราจับเด็กมาอยู่ในท่ายืนเด็กควรจะมีลักษณะแบบไหนไอ้อย่างเงี้ยเราก็จะสามารถจะ
ครับ
เช็คได้ว่าคุณภาพอะค่ะมันไม่ใช่แต่ปริมาณอย่างเดียวเราดูเรื่องคุณภาพถ้าคุณพ่อคุณแม่เอ๊ะมีคำว่าเอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยหรือสงสัยว่าเอ๊ะดูแล้วมันดูแปลกๆนะทำไมเดี๋ยวพี่ขอดูเปิดไปอีกสไลด์นึงนะคะ พอดีเนื่องจากสไลด์ของพี่ไม่สามารถจะมี การขยับได้
Movement ครับ
มี movement ของเด็กได้เหมือนพี่จะยกน้องขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะถ้าตอนอายุสัก3เดือนพอพี่ดึงแขนขึ้นศีรษะเด็กโดยมากก็จะยก ขึ้นมาลุกขึ้นนั่งไปแต่อาจจะยังนั่งเองไม่ได้นะคะเพราะเรายังดึงอยู่แต่ถ้าเกิด
ครับ
ลูกของเรานะคะพอขึ้นมาแล้วศีรษะยังห้อยต่องแต่งมีมือที่ขึ้นมาแต่คอยังห้อยต่องแต่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็จะเริ่มเอ๊ะน้องควบคุมไม่ได้แล้ว4เดือนก็ทำไม่ได้6เดือนก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ต้องรอไปรอว่าเอ้ยเนาะลูกนั่งไม่ได้ ยังไม่ต้องรอเพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะแต่ดูแล้วลักษณะการเคลื่อนไหวเนี่ยไม่น่าจะช่วยทำให้น้องในการพัฒนาการในการนั่งขึ้นมาได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือพอตอนน้องนอนคว่ำนะคะเรายกศีรษะขึ้นมือค่ะที่อยู่กับพื้นควรจะกดที่พื้นแล้วก็ยืดตัวเองขึ้นมา นี่ผ่านไปแล้วน้องก็ยังไม่ยอมใช้มือทำเพื่อช่วยแบบยืดแขนขึ้นแล้วดันตัวเองขึ้น
อ๋อ ครับ
นึกออกไหมคะเราก็สังเกตและพยายามจดนะคะหรือบางครั้งก็ถ่ายวิดีโอเอาไว้ถ้าครั้งต่อไปคุณพ่อคุณแม่มีนัดเช็คกับหมอ ถ้าเราสงสัยเราก็ได้เอาวิดีโอให้คุณหมอดูนะคะถ้าคุณหมอบอกว่าโอ้ดูแล้วมันก็ไม่แน่ใจนะมีความเสี่ยงก็อาจจะส่งไปให้ทำการเขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ
screening จะตรวจรายละเอียดเลยเพราะเรื่องบางเรื่องเราก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เราก็ไม่สามารถจะจับรายละเอียดได้หมดนะคะเขาก็จะเทสนะคะลูกหลายมิติเลยนะคะเรื่องมองตาตามไหมนะคะใช้มือแขนเป็นยังไงเมื่อกี้มันจะมีรายละเอียดของ
ครับ ครับ
ทุกๆอย่างที่เด็กทำนะคะ
อืม
อันนี้เราอาจจะต้องการความช่วยเหลือค่ะ
ครับเรียกได้ว่าพ่อแม่ถือเป็นกุญแจสำคัญในการดูในเรื่องของพัฒนาการของลูกเลยนะครับอาจารย์ ทีนี้อาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยพูดถึงมันมีปัจจัยอะไรไหมครับที่ทำให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการที่ล่าช้าได้บ้างอะครับ
มีหลายสาเหตุมากเลยนะคะ พัฒนาการนะคะโดยมากเวลาเราพูดถึงพัฒนาการของเด็กสิ่งหนึ่งที่เราค่ะจะต้องพูดถึงนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือว่าพัฒนาการเนี่ยเกิดจากการที่สมองของเราอะค่ะมีการเรียนรู้นะคะผ่านประสบการณ์นะคะถ้าเราไม่มีสมองเราก็ไม่สามารถจะแบบพัฒนาการเพิ่มเติมอะไรอย่างไรใดๆได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นวิวัฒนาการของสมองเราเรียกว่า neuroplasticity นะคะถึงคุณกรณ์เองพี่เองทุกวันนี้เราก็ยังต้องเรียนรู้เราก็ยังต้องมี
ครับ
neuroplasticity อยู่
อา
นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นเวลาที่ลูกเรากลิ้งตัวไปมาฟังเสียงยื่นมือไปสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องการเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัส สมองของเด็กก็เรียนรู้ที่จะสร้างสายใยใหม่เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงนะคะในการเรียนรู้นะคะ
อ๋อ
เวลาลูกคลานก็สมองซีกซ้ายซีกขวาก็จะทำงานร่วมกันช่วยกันแก้ปัญหาถ้ามือข้างนึงน้องลงน้ำหนักอีกข้างมือไปเอื้อมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เวลาลูกเราเล่นกับเรานะคะเขาก็จะต้องเรียนรู้เรื่องความไว้วางใจจังหวะแล้วก็การตอบโต้นะคะแต่ มันมีแต่ก็คือว่าถ้าเกิดมีบางสิ่งบางอย่างหรือระบบบางสิ่งบางอย่างของเขาเนี่ย ไม่สามารถจะ พัฒนาการไม่ได้สามารถจะเอื้อให้เขาเรียนรู้ได้ด้วยตนเองเขามีความต้องการความช่วยเหลือยกตัวอย่างเช่นทางชีวภาพเช่นน้องคลอดก่อนกำหนดค่ะสมองของเด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะคะก็ยังไม่ได้พัฒนาที่จะเพียงพอน้องก็อาจจะล่าช้าได้หรืออาจจะมีบางภาวะโรคที่กล้ามเนื้อที่เกิดมาแล้วก็อ่อนแรงหรือระบบประสาทของน้องยังพัฒนาไม่สมบูรณ์
ครับ อืม ครับ อืมครับ
หรือ มันจะมีกลุ่มโรคนึงเขาเรียกว่าภาวะสมอง พิการก็คือ มีการบาดเจ็บของสมองนะคะทำให้สมองบางส่วนเช่นเลือดออกเหมือนอัมพาตผู้ใหญ่เลย นะคะมีเลือดออกนะคะทำให้สมองส่วนใดส่วนหนึ่งทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือหลายๆคนถ้าเราเคยได้ยินนะคะสิ่งแวดล้อมไม่เอื้อนะคะ
ครับ
เด็กไม่มีโอกาสได้ขยับเล่นหรือว่าถูกสัมผัสถูกโอบกอดนะคะ หรือการมี ปฏิสัมพันธ์เนี่ยเขามีน้อยนะคะทั้งน้อยเกินไปแล้วก็ทั้งมากเกินไป
สำคัญครับ ครับ
อย่างเช่นผู้ใหญ่บางคนก็ช่วยน้องมากๆจนน้องไม่มีโอกาส
อ้อ
ได้ช่วยเหลือตัวเองอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้สาเหตุเป็นสาเหตุ
ที่ล่าช้า
ของพัฒนาการใช่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเด็กเสมอไปนะคะแต่ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมันจะทำให้พัฒนาการของเด็กต้องเปลี่ยนเส้นทางค่ะ
อืม ครับ โอเคครับอ่ะเรามาพูดถึงเปลี่ยนเส้นทางแล้วผมขอต่อยอดจากประเด็นนี้เลยครับอาจารย์ถ้างั้นใน บทบาทของนักกายภาพบำบัดสำหรับเด็กเนี่ยครับเรามีวิธีการทางกายภาพบำบัดอะไรที่ช่วยส่งเสริมให้เด็กเนี่ยสามารถมีพัฒนาการได้ตามช่วงวัยมั้งครับ
ค่ะ ถ้าอย่างเราไปเจอเด็ก ที่เป็นนักกายภาพบำบัดที่ดูแลเรื่องเด็กนะคะ
ครับ
เราก็จะสามารถมองเห็นเรื่องเราสังเกตก่อนอันดับแรกนะคะเพราะจริงๆเรารู้ว่าพัฒนาการเป็นเรื่องของสมองแต่เราจะสังเกตเด็กเคลื่อนไหวได้นะคะ แล้วเราจะเข้าใจว่าพัฒนาการสมวัยเป็นยังไงรูปที่พี่เอาขึ้นมาให้อยู่หน้าจอตรงนี้นะคะมันจะเป็นเรื่องของการอย่างเงี้ยเราเริ่มต้นจากชันคอนะคะแล้วเด็กก็กลิ้งตัวมันก็เพิ่มพูนทักษะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเด็กก็จะมีความสามารถมีทักษะในการแก้ปัญหาที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
พอยืนก็ต้องยืนได้แล้วพอเดินก็จะเป็นการเดิน ที่ความสามารถของเด็กก็จะเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าน้องที่มีปัญหาอย่างเมื่อกี้ที่พี่เล่าให้ฟังกลายเป็นว่าน้องอะค่ะใช้ทักษะเดิมในการแก้ปัญหาทั้งหมดเลย สมมุติน้องจะขึ้นมานั่งนะคะ
ครับ
น้องก็เหยียดตัว พอน้องจะยืนน้องก็เหยียดตัวแต่การเหยียดตัวทำให้น้องตัวแข็งนะคะสำหรับคนเด็กที่เป็นมากๆเพราะฉะนั้นพอยืนตัวแข็งการถ่ายเทน้ำหนักก็จะไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นน่ะน้องก็จะใช้ทักษะเดิมในการแก้ปัญหาใหม่ๆนะคะหรือพี่ยกตัวอย่างสมมุติ เวลาน้องไม่ได้อะไรดั่งใจน้องก็ร้องไห้อย่างเงี้ย
ครับ
พอเจออะไรยากน้องก็ร้องไห้ ไม่ชอบก็ร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างน้องก็จะเลือกที่จะใช้ทำในสิ่งที่น้องมีแล้วเขาคิดว่ามันแก้ปัญหาได้เพราะฉะนั้นทักษะ
ครับ เหมือนวนในลูป
วนๆแต่ไม่ใช่วนออกมันจะวนเข้าไปแล้วก็เล็กๆๆๆๆลงไปเรื่อยๆน้องจะไม่ยอมใช้ทักษะอื่นๆที่มันยากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
สมมุติเด็กที่ถ้าเกิดปกติเวลาเราฝึกเด็กหรือถ้าเราเข้าใจเด็ก เวลาที่เขาอยากได้อะไร ไม่ใช่แปลว่าเอ้ยเขาเป็นเด็กอารมณ์ไม่ดีแต่ถ้าเรามองไปทางด้านของเขาเขามีข้อจำกัดอะไร นะคะสมมติทุกอย่างเนี่ยเขาร้องไห้ปฏิเสธหมดพี่ก็ดูว่าเอ๊ะในมุมมองของเขาเกิดอะไรขึ้นเขาอยากจะพูดว่าไม่ทำเขาไม่ชอบ นะคะกับเขาโมโหถ้าเขามีทักษะในการจะ
ครับ
สื่อสารบอกให้เรารู้ได้ นะคะ มันจะดีกว่าการที่แบบทุกครั้งที่โกรธก็เหยียดตัวแอ่นตัวไม่ชอบร้องไห้
อืมอืมๆอ๋อ
หรือทุกครั้งที่
ครับ
ยาก ทุกครั้งที่กลัวเป็นเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราทำให้เขามีวิธีสื่อสารได้ นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเสริมสร้างทักษะแล้วก็ใช้วิธีหลากหลายในการแก้ปัญหา คราวนี้เราเหมือนพี่เองอ่ะเป็นนักกายภาพบำบัดก็จริงแต่เราไม่ได้มองมุมมองของร่างกายอย่างเดียว
ครับ
เพราะ หลายๆครั้งเนี่ยค่ะ เด็กสมองมันเราใช้ส่วนเดียวกันกับการแก้ปัญหาทางอารมณ์
ครับ
นะคะแล้วเราก็ใช้สมองในการเรียนรู้เพราะอย่างนั้นสิ่งทุกอย่างอะค่ะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ นะคะขึ้นอยู่กับอารมณ์
อืมครับ
ถ้าเรากลัวพี่ยกตัวอย่าง
ครับ
คุณกรณ์เดินได้แต่พี่บอกให้คุณกรณ์ไปเดินบนเชือกนะคะที่แขวนไว้อยู่บนหุบเขาอย่างเงี้ย
ครับ
คุณกรณ์จะปฏิเสธพี่บอกว่าคุณกรณ์
<laughs> แน่นอนครับ
ไม่ได้นะคะหรือเรายืนเดินสวยเลยแต่พี่บอกอ่ะไปใส่สเก็ต
ครับ
น้ำแข็งเหมือนเราหัดเล่นสเก็ตน้ำแข็งอยู่ๆเราจะยืนตัวแข็งทื่อเลย นะคะเพราะว่านั่นเป็นสถานการณ์ใหม่ซึ่งเราไม่เข้าใจ นะคะเพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะนักกายภาพบำบัดก็จะมีความเข้าใจ
ครับ
แล้วเราก็จะปรับให้คุณกรณ์อ๋อจะไปเดินอยู่ตรงนั้นนะคะเรารู้ว่ามันเป็นยากสำหรับหนูแต่ว่าเราจะทำให้มันเป็นบริบทที่มันง่ายให้เขาเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่ปกติเขาจะไม่ยอมทำนะคะ
ครับ
จะประมาณนี้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะสร้างเหมือนสร้างพื้นฐานใหม่ เพื่อให้เขาแก้ปัญหาแบบใหม่ที่มันดีขึ้นที่มันสูงขึ้น ที่มีความหลากหลาย เพราะเรารู้ว่าเขาอะจะต้องใช้ในระดับขั้นสูงต่อไปค่ะ พัฒนาการมันไม่ใช่เรื่องแค่ของวันนี้นะคะ
ครับ
มันเป็นเรื่องของอีก10ปีข้างหน้า คุณพ่อคุณแม่อาจจะบอกว่าอ๋อร้องไห้แล้วลูกได้ มันก็อาจจะพอดีสำหรับวันนี้เพราะเราไม่อยากเห็นลูกเราร้องไห้ แต่ถ้าเรานึกภาพว่า เด็กคนเดียวกันอายุ10ขวบ แล้วอยากได้อะไรยังร้องไห้อยู่อย่างเงี้ย ถึงตอนนั้นเราก็บอกเอ๊ะมันไม่ใช่นะ ครบ10ขวบแล้วถูกเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะเราให้เขามีทักษะที่สามารถจะจัดการ มันเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นทางความคิด
ครับ
มันสัมพันธ์กันค่ะยืดหยุ่นทางร่างกายกับยืดหยุ่นทางความคิด เหมือนกันเลยค่ะ
ครับ อาจารย์ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามีพ่อแม่นะครับที่พาน้องๆเนี่ยเข้ามาหานักกายภาพบำบัดเด็กแล้วอยากเอาไปฝึกต่อเองจากที่ได้เรียนรู้พร้อมกับน้องนะครับสามารถทำได้เองที่บ้านไหมครับ
โอ้ ทำได้ค่ะแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะคะตอนสมัยที่ เวลาพี่ฝึก น้องอะค่ะ
ครับ
คราวเนี้ยเด็ก คนที่มีพัฒนาการที่ดี นะคะจะเป็นเด็กที่คุณพ่อคุณแม่อะค่ะช่วยฝึกเองที่บ้าน นะคะพี่เพิ่งจะเริ่มรู้สึกตัวว่าอ๋อจริงๆแล้วอะ คนที่มีพัฒนาการดีๆๆๆในความรู้สึกของพี่จริงๆก็คือคนที่พี่สอนพ่อแม่ได้ดี
ครับ
พี่ก็เลยเริ่มเข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วถ้าพี่อยากให้น้องน่ะมีพัฒนาการดีพี่ต้อง
อ๋อ
work กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อ๋อ ครับ
สิ่งที่คุณแม่พ่อคุณแม่ทำได้นะคะเราฝึกในชีวิตประจำวันนะคะแล้วเป้าหมายของเราคือเราเพิ่มศักยภาพของเด็กให้มากที่สุด เราสังเกตลูกเราให้มากๆแต่อย่าเผลอไปเปรียบเทียบนะคะเพราะว่าเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ถ้ามีพี่มีน้องมีฝาแฝดอย่าเปรียบเทียบนะคะเพราะเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย
อา
แล้วสำคัญก็คือเราอยากจะเพิ่มโอกาสให้เขาเคลื่อนไหวได้หลากหลายแบบนะคะอย่าให้เขาแก้ปัญหาแบบเดิมซ้ำๆนะคะ
ครับ
แล้วก็เล่นกับลูกสื่อสารกับลูกเยอะๆเพราะระหว่างที่เราเล่นเด็กอะไม่มีอาชีพเนาะอาชีพของเด็กคือเล่น
ครับ
ทำให้การเรียนรู้
<laughs> ใช่ครับ
ทำให้การเรียนรู้สนุกแล้วก็มีความหมายนะคะแล้วถ้าสงสัยหรืออยากขอคำแนะนำก็ยิ่งเริ่มต้นเร็วยิ่งดีทำให้เด็กเนี่ยเรียนรู้แล้วก็สมองยิ่งปรับตัวตอนอายุน้อยๆนะคะ
ครับ ครับ
เรียนรู้แล้วก็ฝึกทุกวันดีกว่านานๆฝึกทีฝึกนิดๆหน่อยๆทุกๆวันจะดีกว่าฝึกมากๆแต่ว่า เดือนละครั้งอย่างเงี้ยหรือสัปดาห์ละครั้ง
ครับ
เวลาเราไปหานักกายภาพอะค่ะเราอย่างมากเราก็ไปหาได้อาทิตย์ละครั้งแต่พอเรา
อ๋อครับ
คุณพ่อคุณแม่เล่นกับลูกทุกวันแล้วก็เอาส่วนที่เราเรียนนะคะมาปรับใช้ตอนที่เราเล่นหรือเราอุ้มลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่ก็จะเห็นน้องที่คุณพ่อคุณแม่ เอาไปฝึกที่บ้านนะคะ
ครับ
จะได้ประโยชน์มากค่ะ
อา อ่ะทีนี้ต่อยอดจากที่อาจารย์เล่าเมื่อสักครู่เลยครับว่าพอพ่อแม่ฝึกไปแล้วเนี่ยน้องได้ประโยชน์มีพัฒนาการที่ดีขึ้นอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าเคสตัวอย่างของน้องอะครับที่ได้รับวิธีทางกายภาพบำบัดเนี่ยแล้วมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนมาเลยครับ
ค่ะ พี่เคยไปดูคนไข้เด็กที่เกิดใน NICU ก็คือใน
ครับ
เด็กแรกเกิดนะคะ
ครับ
เป็นคนไข้ที่เป็นฝาแฝด นะคะ
ครับ
เขาเกิดมาเป็นฝาแฝดแล้วเขาก็น้ำหนักตัวน้อยอ่ะประมาณ500กรัมนะคะพี่กับน้อง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่คนนึงนะคะ พอออกมาจาก ตู้อบ แล้วก็มีพัฒนาการค่อนข้างดีแต่อีกคนนึง
ครับ
มีพัฒนาการล่าช้านะคะสมมุติถ้าต้องเปรียบเทียบกันน่ะเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็พอมาถึงจุดหนึ่งอะค่ะน้องจะต้องเริ่มหัดนั่ง หัดคลานหัดยืนหัดเดินนะคะ
ครับ
ดูแล้วเด็กสองคนเนี่ยค่ะมีความแข็งแรงเท่าๆกันเลยนะคะกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันแต่เด็กคนนึงนะคะจะมีความกังวลมีความไม่เข้าใจร่างกายของตัวเอง ค่ะน้องจะมีไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ไหน สมมติถ้าให้นั่งเนี่ยน้องก็จะชอบพิงหาที่พิง
อ๋อ
เนี่ยออกปะคะเหมือนเวลาเคยเห็นน้องที่กลัวแล้วแบบไปไหนแล้วก็จะเอาตัวเองไปอิงคุณพ่อคุณแม่
ที่ เคยเห็นครับเคยเห็นครับ
เออ
หลบหลังหลบข้างหลัง
แล้วเขาก็จะอยาก ใช่เขาก็อยากจะเหมือนเขาเรียกถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะว่ามี reference อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่มี
อ๋อ
reference มีเอามือจับอยู่ตามขอบ ต้องมีที่จับอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้คุณกรณ์นึกภาพหรือคุณพ่อคุณแม่อาจจะนึกภาพว่าอ้าวแล้วอย่างงี้เวลาเราเดินไปผ่านคนเยอะๆน้องที่ต้องใช้ตรงเนี้ยน้องก็จะไม่มีทักษะเราก็ต้องหัดให้น้องเข้าใจว่า ร่างกายของตัวเองในอากาศเนี่ยมันมีอะไรบ้างมีซ้ายมีขวามีหน้ามีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเข้าใจในบริบทตรงเนี้ยมันจะไม่ฝึกเหมือนเราไปออกกำลังกายทั่วไป
ครับ
เราต้องฝึกให้น้องใช้สายตาฝึกให้เขาเข้าใจระหว่างความสัมพันธ์ของเขาระหว่างหัวไหล่กับสะโพก
ครับ
คือเขาอะไปใช้เขาเรียกปัจจัยภายนอกเป็นตัว reference
ครับ
พี่อะต้องฝึกให้เขาใช้ร่างกายเขาเป็น reference เช่นพี่จะยกมือขึ้น สมมติพี่ยกมือขึ้นมือข้างนี้อยู่ข้างบนมือข้างนี้อยู่ข้างล่างหัวไหล่พอพี่หมุนตัวไปอย่างนี้หัวไหล่ของข้างขวา
ครับ
พอเขาเรียกว่าสัมพันธ์กับสะโพกข้างซ้ายอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วพี่จะเรียกวิธีการนี้เหมือนเป็น internal reference เอาตัวเองเป็นจุด
ครับ
ที่จะใช้ในการเคลื่อนไหวเพราะว่าเราเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง มันต้องใช้ร่างกายตัวเองเป็นเคลื่อนไหว
ครับ ครับ
หลายๆอย่างมันจะมีส่วนที่เป็นสิ่งที่ตาเรามองเห็น
ครับ
กับส่วนที่มองไม่เห็น
ครับ
นะสมมุติเราอะอยากจะย้ายตัวเองจากจุดนี้ไปจุดนี้ หรือไม่นึกภาพเรานั่งอยู่บนรถ ระหว่างคนอื่นขับรถแล้วเราไม่รู้จุดหมายของคนนั้นคืออะไรกับ เราขับเองแล้วเรารู้ว่าจุดหมายคืออะไร
เรา ครับ
เหมือนนั่งอยู่ในรถเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน นะคะน้องที่พี่พูดถึงนะคะเขาต้องรู้
ครับ
เขาต้องเข้าใจว่าเขาจะไปนี่ไปเพื่ออะไร ถ้าเขาไม่เข้าใจเขาจะไม่เหมือนว่าเขายืนหรือเดินได้ ค่ะเราก็ต้องสอนเขาให้เขาเข้าใจเพราะฉะนั้นวิธีการฝึกเราอ่ะก็จะไม่เหมือนกันไม่ใช่ฝึกกล้ามเนื้อแล้วก็ ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออย่างเดียว ค่ะ
อืมครับ
พอนึกออกไหมคะ <chuckles> เคสค่อนข้างยากเพราะว่า
นึกออก ใช่ๆมันครับ
บางครั้งกว่าที่เราจะทำอะไรอะค่ะมันมี process ข้างในเยอะมาก
ครับ
นะคะซึ่งเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
ถ้าเอาเด็กสองคนมาเดินไม่ได้เหมือนกันคนนึงมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อคนนึงมีปัญหาเขาเรียก sensory เรื่องประสาทสัมผัส คนนึงมีปัญหาเรื่องสายตาเด็กที่ตาบอดนอนมองไม่เห็นก็เดิน
ครับ ครับ
ไม่ได้ นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ อาจจะต้องมีคนที่เขามีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์มาช่วยสอนคุณพ่อคุณแม่ว่า เราควรจะทำแบบไหนนะคะ
ครับ
แล้วเราก็กลับมาฝึกน้องที่บ้านค่ะ
ก็ ก็ถือว่าเคลียร์มากเรื่องของบทบาทของนักกายภาพบำบัดนะครับทุกคนทีนี้อาจารย์ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วอยากให้อาจารย์ช่วยฝากข้อคิดนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของกายภาพบำบัดในเด็กให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านหน่อยครับ
ค่ะพี่เห็นหัวข้อว่า พัฒนาการไม่สมวัยนะคะ
ครับ
ฟังตอนแรกเข้าใจเลยว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องกังวล
ครับ
นะคะก็แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจนะคะมันไม่ได้แปลว่า อย่างไรมันแปลว่าเราอะ สามารถที่จะทำให้น้องมีการเรียนรู้ได้ นะคะแต่ว่าเราต้องเข้าใจอันดับหนึ่งแล้วเราก็ค่อยๆสนับสนุนนะคะแล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นในลูกของเรานะคะพี่คิดว่าเท่าที่พี่จากประสบการณ์พี่ก็คือ คุณพ่อคุณแม่ให้ความรักความอบอุ่นทำความเข้าใจแล้วก็สนับสนุนเพื่อเพิ่มศักยภาพของเขาให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้เพราะว่าพัฒนาการนะคะ มันไม่มีวันจุดสิ้นสุดนะคะเราต้องเรียนสอนให้เขาเรียนรู้ให้ได้นะคะ
ครับ
เพื่อให้เขา สามารถดำรงชีวิตต่อไปนะคะ ไม่ว่า คืออะไรอะค่ะ โลกมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เนาะ เราปัจจุบันก็ต้องเรียนรู้มี AI มา เราก็ต้องเรียนรู้ แล้วเราก็ต้องปรับตัวให้ได้นะคะ
ครับ
เรื่องความหลากหลาย เรื่องการปรับตัวค่ะสำคัญนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
โอเค ครับขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับผมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยครับทุกคนวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับกายภาพบำบัดคุณวนัสนันท์อรุณโชตินะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วครับจากที่เรานั่งคุยกันมาเนี่ยเราจะทราบเลยว่าส่วนใหญ่คนจะมุ่งเป้าของกายภาพบำบัดไปในผู้สูงวัยผู้สูงอายุหรือคนที่เป็นเรื่องออฟฟิศวันนี้เราได้ทราบว่ากายภาพบำบัดเนี่ยสามารถมาในส่วนของเด็กได้ด้วยซึ่งต้องบอกว่าครอบคลุมของทุกช่วงอายุอย่างแท้จริงเลยนะครับก็น่าสนใจมากนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับเรามีรีรันทาง YouTube นะครับผมไปกดไลค์กด following กันได้เลยครับของสภากายภาพบำบัดนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด following นะครับทั้ง Facebook Instagram และ Line Official ของสภากายภาพบำบัดนะครับเพื่อไม่พลาดสาระสุขภาพดีจากรายการกายภาพบำบัดประจำบ้านนะครับผมและวันนี้ผมธนนรินทร์ หุตางกูรนะครับผมและ กายภาพบำบัดคุณวนัสนันท์อรุณโชตินะครับขอลาท่านไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ดีค่ะ